สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่เป็น Pop Up Store นะครับของ Longines นะครับที่ชั้นหนึ่ง Siam Paragon นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ผมพาไปดูด้านในกัน คือที่บอกว่าวันนี้อยากจะพามา เพราะว่าเขาจัดธีมแบบ festive มาก คือให้เหมือนแบบเราอยู่คริสต์มาสอะไรแบบนั้นนะก็มาถ่ายรูปกันหรือว่าใครกำลังหานาฬิกาแบรนด์สวิสที่ผมว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายมากๆมันสักแบบ หกหมื่นจนถึงแสนนิด ๆ ประมาณนี้ผมว่า Longines เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจมากนะฮะผมขอพาดูของฝั่งของผู้ชายก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้อ่ะ ค่อยๆดูไปเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในโซนของตัวของผู้ชายนะฮะพวก Spirit นะครับ สวยมากอ่ะ เนี่ยอยากอยากให้ดูกันว่าจะมีตัวแบบเป็นสายหนัง ตัวนี้ก็จะเป็นนาฬิกาเหมือนเป็น Pilot Watch หรือว่าเป็นนาฬิกาสำหรับนักบินนั่นเองนะครับ เราจะเห็นพวกปุ่ม chronograph ต่างๆ ผมว่าอันนี้สวยมากแล้วราคาประมาณสักแสนบวกลบประมาณนั้น แล้วก็มาต่อที่ตัวของ Conquest นะฮะ Conquest จริงๆ แล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครที่เป็นแฟน Longines เนี่ย ก็จะเห็นว่าเขาจะมีตัว Hydro Conquest ก็คือจะเป็นนาฬิกาดำน้ำสามร้อย เมตรใช่ไหมแต่ว่าอยู่ตู้นั้น แต่ว่าตอนนี้เราดูตู้นี้ก่อน Conquest ที่ผมใส่อยู่อันนี้นะฮะ ก็เป็นหน้าปัดประมาณสัก สี่สิบเอ็ด มิลประมาณนั้นนะครับ ราคาอยู่มัน เจ็ดหมื่น กว่าบาท ก็มีหลายสีด้วยนะฮะ มีแบบสีเขียว ซึ่งปีนี้ผมว่าสีเขียวก็กำลังมาเหมือนกันนะ มีสีออกแบบทองทองๆหน่อย แล้วก็สีดำๆที่มีคล้ายๆมัน มันไล่สีเป็นเทาๆประมาณนะครับ อันซ้ายมืออันเนี้ยนะครับ สวยมาก แล้วก็สีน้ำเงินที่อยู่ในมือผมตรงนี้ เข้าจริงมันถ้าเกิดเป็นผมเนี่ย ให้ผมเลือกผมคงเลือกเป็นสีเทาเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่ามาดูอีกตู้หนึ่ง ฝั่งนี้ก็ ยังคงอยู่กับนาฬิกาของคุณผู้ชาย มีทั้งฝั่งของ Spirit นะฮะ มี Heritage เดี๋ยวผมค่อยๆไล่ไปละกัน อันนี้ก็จะเป็น Spirit นะครับ ด้านบนเป็นนาฬิกาที่ให้ความสปอร์ต แล้วก็ส่วนมากก็จะเห็นเป็นสายหนังฝั่งซ้ายมือ แล้วก็เลื่อนลงมาจะเป็นโซนของ Heritage นะครับ ก็จะมีตัว Moon Phase อันเนี้ยผมเคยทำรีวิวกันไปแล้วนะครับ ผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านบน แล้วก็ฝั่งนี้ผมว่าคนที่ชอบ Longines เนี่ย น่าจะเห็นรุ่นนี้บ่อยๆ คือ Hydro Conquest นะครับ ก็จะมี Hydro Conquest ที่เป็นสายเหล็ก แล้วก็มีตัวของ chronograph ด้วยเห็นไหม chronograph ก็จะเป็นฝั่งขวานะครับ อย่าง Hydro Conquest เนี่ยก็จะมีอยู่มาสัก สาม ไซส์ด้วยกัน สามสิบเก้า สี่สิบเอ็ด แล้วก็ สี่สิบสาม ราคาก็อยู่มันหลักแบบ เจ็ดหมื่น บวกลบประมาณนี้นะครับ ด้านล่างลงมาก็จะเป็นตัวของ Hydro Conquest แต่จะเป็นตัว จี เอ็ม ที อันนี้เพิ่งจะออกมาใหม่เลย สีดำตรงกลางที่ทุกคนเห็นก็อยู่ตอนนี้กลับมาฝั่งนี้นะฮะ ก็จะเป็นตัวของ Legend Diver ก้อนนี้เลย ราคาก็อยู่มาเนี้ยแหละครับ ตู้นี้มาสัก ประมาณ แปดหมื่น ถึงแสนหนึ่งประมาณนั้น อันนี้จะเป็นโซนของ Heritage นะครับ ราคาก็อยู่มันแสนหนึ่งบวกลบ ก็จะสวยมากผมอยากแนะนำให้ถ้าเกิดใครกำลังแบบ หานาฬิกาให้แฟนหรือว่าใส่คู่กันแบบเนี้ยใส่ภาพเข้าไปเพิ่มเพราะว่าผมพาแฟนมาเลือกด้วยวันนี้ ก็เป็นตัว Conquest เหมือนกัน เพราะว่าเขาจะมีไซส์ สี่สิบเอ็ด ที่ผมใส่อยู่แล้วก็มี สามสิบสี่ นะครับ ตามภาพเลย อ่ะมาโซนอีกหนึ่งโซนที่เป็นนาฬิกาที่เป็น dress watch หน่อยนะครับของผู้ชาย ก่อนเราจะปิดท้ายนี่ของผู้หญิง ตรงนี้รุ่นนี้มีชื่อว่า Dolce Vita แต่ว่าอันนี้จะเป็น สาม สีที่มีความพิเศษ อันนี้ยังมันสักแสนหนึ่งบอกจะมาเป็น box set นะครับก็มีสายเปลี่ยน สาม สายด้วยนะครับสำหรับฝั่งอันขวาอันนี้นะครับเขาบอกว่ามันมีความพิเศษตรงที่เขา เอาผ้าของสูทเนี่ยมาตัดเป็นสายให้มัน mix and match กันได้ มี สาม สายให้ แล้วก็มา ปิดท้ายกันที่ฝั่งของคุณผู้หญิงนะครับ วันนี้เห็นหลาย ๆ คนเขาแบบมาซื้อกันด้วยนะครับ มาดูกัน อันนี้จะเป็น Master Collection เขามีตัว Moon Phase ด้านล่างด้วย นี่ก็จะเป็นตัวของ Elegant พอนึกถึง Elegance ปุ๊บเนี่ย ก็จะความ ความกว้างหน้าปัดประมาณสัก ยี่สิบแปด มิลประมาณนั้น คือผมว่ามันเหมือนกับคุณผู้หญิงใส่เดรส แล้วก็ใส่นาฬิกาเรือนนี้ผมว่าสวยดีเหมือนกันนะ ก็จะมีการประดับประดาด้วยพวกเพชร แล้วก็ใช้เป็นพวกทองแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นวัสดุที่มีคุณค่า ขยับมา อันนี้ก็จะเป็นทรงถังเบียร์ อันนี้คือ Evidenza นะฮะ Evidenza นะครับ ตัวนี้เป็นทรงถังเบียร์ ตัวนี้แอบดูแบบมีความวินเทจวินเทจหน่อยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ขึ้นมาด้านบน เมื่อกี้เราได้เห็นของคุณผู้ชายไปแล้วใช่ไหมสำหรับตัว Dolce Vita นะครับ จริงๆอันนี้ผมว่าเป็นยูนิเซ็กซ์ผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อเป็นของผู้หญิงโดยเฉพาะเลย คือ Mini Dolce Vita นะครับ ก็ทรงคล้ายๆกัน เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่มีความเล็กลงมานะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมว่าหลายๆคนชอบนาฬิกาที่มันเล็กลงมาประมาณหนึ่ง ส่วนฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็น La Grande Classic ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นทรงกลมๆแบบนี้ พอพูดถึงความคลาสสิกปุ๊บอะอันนี้แหละคือนาฬิกาทรงคลาสสิกมากๆเลย หน้าปัดกลมๆ แล้วก็เป็นสายถักประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มาปิดท้ายกันที่ อันล่างอันนี้คือ Prima Luna พอเป็นคำว่า Luna ใช่ไหมเราจะนึกถึงความ ที่เป็นพระจันทร์ จริงๆเขาจะมีตัวที่เป็น Moon Phase ด้วยนะ แล้วก็เป็นตัวธรรมดาแบบนี้ เห็นไหมมันจะมีความไม่สมมาตรกันเนี่ยตรงนี้มันเหมือนเป็นกำไลข้อมือของคุณผู้หญิงเลย เพราะฉะนั้นก็เลยอยากแนะนำว่า ถ้าเกิดกำลังหานาฬิกาสักเรือนหนึ่งให้กับคุณผู้หญิงอยู่ก็แวะมาดูกันได้นะครับอ่ะตอนนี้เขาตั้งอยู่หลายเรือนมาก ขอเปิดให้ดูแล้วกัน นี่ Conquest สามสิบสี่ มิลของผู้หญิง แบบนี้ใส่คู่กันแบบนี้ได้เลย อย่างของผมก็จะเป็น สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ของผู้หญิงเนี่ยก็จะมีพวกเพชรอยู่เป็นแบบ auto ด้วยนะ เห็นไหมเข็มกวาดแบบเรียบเนียนมาก แล้วก็มีเป็น chronograph แบบนี้ chronograph นะฮะ ก็ไซส์มาสักสี่สิบกว่ามิล ผมว่าสายของ Longines ตอนนี้ที่เขาเพิ่งออกมาเนี่ยสายที่มันเป็นทรงแบบนี้ มันเป็นข้อแบบนี้นะครับ ข้อด้านด้านนอกข้อเงาด้านในเนี่ยผมมันสวยมาก แล้วก็เป็นปุ่มแบบ butterfly ด้วยปลดออกมาง่ายๆแบบนี้ เวลาใส่ถอดง่ายมาก ตรงนี้มี ตัวมินินะฮะนี่ด้วยเมื่อกี้ที่โชว์ให้ดูด้านล่างอันนี้มาดูในข้อมือ ก็ไม่ได้ใหญ่นะเล็ก ๆ เลย อันนี้แฟนผมมีอยู่ผมแปะรูปให้ดูแล้วกันว่าเขาใส่แล้วเป็นไงเขาใส่สีขาวนะฮะผมว่าสวยดี เหมาะคุณผู้หญิงที่แบบมีความหวานๆหน่อย หรือใครที่ไม่ชอบที่เป็นเพชรเนี่ยก็เอาแบบหน้าปัดธรรมดาก็ได้ ราคาก็ ลดหย่อนลงมาประมาณหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกผมชอบมากก็คือ ตัว Heritage ตัวนี้นะครับทุกคนผมเคยทำคลิปไปแล้วใน YouTube ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน แบบเจาะลึกแล้วก็เอาเรือนนี้ไป mix and match กันด้วย สวยมากก็ด้วยความที่เป็นสายสีเทาเนี่ย จริงๆเขามีหลายสีเหมือนกันนะ สายอันนี้แล้วก็มี moon phase ด้านใน มันคือ flagship Heritage ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นเรือ เป็น flagship จริงๆคือเรือธงนั่นเองนะฮะ ขอปิดท้ายกันที่ตัว Hydro Conquest ที่เป็นตัวใหม่ที่เป็น จี เอ็ม ที แล้วกันเมื่อกี้ที่เห็นอยู่ในตู้นะ เนี่ยสวยมากเลยอะผมว่าแล้วมันเป็นสายยางที่เป็น intricate เข้าไป คือมัน มันไม่มีช่องว่างอะ เห็นปะ ดีมากเลยนะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ ด้านข้างเขามีคอนเสิร์ตก็อยากให้ทุกคนลองแวะมาดูกันได้นะครับ ที่ Longines Pop Up Store นะครับ ที่ชั้น หนึ่ง สยามพารากอนนะครับ โซนของ Luxury ก็จะมีส่วนลดประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะครับ หรือว่าบางรุ่นก็อาจจะไม่ได้มีส่วนลดอะไรนะครับ ก็แวะมาแล้วก็มาถ่ายรูปกันได้ด้วย เพราะว่าโซนสวยมาก ผมมาถ่ายมาแล้ว เดี๋ยวผมแปะรูปทิ้งไว้ให้เผื่อใครอยากจะมาลองถ่ายรูปกันที่นี่นะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายฮะ